วันนี้เรามาพบกับช่องตั้มบ้านๆครับ ตามเคยที่หมายเดิมครับผม วันนี้เราจะมาทำไก่คั่วจี๊ดจ๊าดให้กินนะครับ ว่าเรามาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือไก่สับนะครับผม ใบมะกรูด หอมแดง มะนาว กระเทียม พริก แล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผลต้นหอมหน่อยนะครับผม แล้วก็เครื่องปรุงก็มี น้ำปลาผสมกับน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับผม มาดูวิธีทำกันครับว่าเราทำกันแบบไหนครับ
คั้นมะนาวที่เตรียมไว้เมื่อกี้ใส่กับน้ำปลาไว้เลยนะคะ มะนาวตามใจชอบค่ะ แต่ของเราจะใส่สองประมาณสองลูก พริกผสมน้ำปลามะนาวกับน้ำตาลเมื่อกี้นี้ไว้นะคะ ไว้ทำเป็นน้ำราดเมื่อตอนเสร็จแล้วค่ะ การคั่วไก่เนี่ยเผากระทะให้ร้อนค่ะ แล้วค่อยไก่ลงไปคั่วห้ามใส่น้ำนะคะ กับข้าวทุกอย่างที่เราทำเราจะไม่เน้นไม่ใส่ชูรสเลยค่ะ คั่วให้มันแห้งให้มันสุกแล้วกลัวไหม้ก็เบาไฟลงนิดหนึ่งแต่ขั้นแรกต้องเผากระทะก่อนนะให้ไฟกระทะร้อนๆก่อน เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำไก่มันจะออก คั่วให้หอมเลย น้ำไก่ก็เริ่มออกแล้วนะคะโดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำ เพราะว่าเนื้อสัตว์ทุกอย่างมันจะมีน้ำของมันอยู่ในตัวค่ะ กินแล้วเรียกน้ำย่อยเวลาเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรกินอันนี้ง่ายที่สุดค่ะ อาหารอันนี้มันทำง่ายเราเราเบื่ออาหารไม่รู้จะทำอะไรกินนะเอาไก่ขึ้นมาทำแบบนี้ไก่ก็ได้คนกินไก่ก็ได้หมูก็ได้ค่ะมาคั่วให้แห้งนะ มันออกหอมๆหน่อยแล้วก็ราดน้ำจิ้มรสจัดๆเรียกน้ำย่อยค่ะกินแล้วอยากกินกินข้าวได้เยอะข้าวร้อนๆ แตะก้นกระทะขึ้นมามันเริ่มเริ่มจะเกรียมนิดๆแล้วตอนนี้มันจะหอมไก่มากเลยค่ะเป็นไก่รวนให้หอม แตะก้นกับเนื้อไก่เลยนะคะ เหลืองและแห้งมันจะเสียงดังป๊บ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 มันเริ่มแห้งแล้วค่ะ กรอบเหลือง แล้วก็เราเตรียมน้ำจิ้มราดลงไปเลยนะคะแล้วก็ปิดไฟ คนสองสามทีแล้วก็ปิดไฟ คนให้เข้ากันดีแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วก็คือใช้ได้ค่ะรสชาติมันจะอยู่ในเนื้อไก่ ความเปรี้ยวความหวานความเค็มอะไรที่เราปรุงไว้ตามใจชอบมันจะเข้าในเนื้อแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ที่เราซอยละเอียดไปคนแค่สองสามทีนะคะไม่ต้องให้ถึงกับมันสุกค่ะให้มันเข้ากันในกระทะ คนไปคนมาพักเดียวไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ค่ะมีผักที่เราจะกินค่ะ เราชอบกินมะเขือแล้วก็มะเขือวางชอบกินแตงก็แตงวางอะไรทุกอย่างค่ะที่กินแก้มน่ะแล้วพริกจะมีไว้สำหรับถ้าเราจะกินเผ็ดมากเราก็ใส่เพิ่มอีก โรยผักชีฝรั่งกับต้นหอมที่เราซอยละเอียดไว้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนางเอกของเรามันจะหอม ต้องรีบโรยตอนร้อนๆนะคะใบมะกรูดเนี่ยทำให้ไอ
เป็นไงบ้างครับน่ารับประทานไหมครับผมไก่ คั่วจี๊ดจ๊าดครับผมสูตรบ้านๆครับน่ารับประทานไหมครับไก่คั่วจี๊ดจ๊าด ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ